ค่ะสำหรับหมวกแบบที่สองนะคะ รูปจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นการออกแบบดีไซน์ให้ เป็น รูป แบบนี้นะคะ มีเส้นโค้งตรงกึ่งกลางนะคะ ค่ะเราก็วัดลงมานะคะ จากหมวกด้านบนนะคะ เส้นตรงด้านบนวัดลงมาประมาณ หกถึงเจ็ด เซนนะคะ ตามต้องการเลยค่ะ กำหนดให้เป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม แล้วก็จุดที่สี่นะคะ ค่ะจากจุดที่หนึ่งนะคะ วัดเข้ามาทางด้านซ้ายมือนะคะ ประมาณ หกถึงเจ็ด เซนนะคะ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ตามต้องการ ค่ะกำหนดให้เป็นจุดที่ห้านะคะ ค่ะจากจุดที่ห้านะคะ เราก็จะทำการโค้งเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ โค้งเส้นตามต้องการเลยนะคะค่ะส่วน pattern จุดที่สามถึงจุดที่ห้าก็จะเป็น pattern ที่เราต้องวางสันทบค่ะ จุดที่หกวัดลงมาจากจุดที่สี่เล็กน้อยนะคะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ แล้วก็จะทำการโค้งเล็กน้อยนะคะ ให้หมวกมันเกิดความกระชับนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็ในขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการ ตัด pattern หมวกนะคะ ออกมาเช่นเดียวกันกับแบบที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือตัดทางด้านรูป คอเสื้อนะคะ ตรงที่เป็นบริเวณตัว วี ทางด้านแผ่นหน้านะคะ ค่ะก็จะตัด ออกมาเลยนะคะ เช่นเดียวกันกับ pattern อันแรกนะคะ หมวกเราสามารถที่จะวาดเส้นในจุดที่สามนะคะ ให้มันยื่นออกมาทางด้านหน้าอีกก็ได้นะคะ ตามต้องการค่ะ ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะทำการตอนนี้นะคะทำการตัด เส้นนะคะ ระหว่างจุด ที่สี่กับจุดที่หกนะคะ อ่า อันนี้เป็นอันเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดมันทิ้งไปนะคะ เพื่อให้หมวกเกิดความกระชับนะคะ แล้วก็ทำการตัด หมวกที่เส้นคอหลังค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแพทเทิร์นหมวก ในแบบที่สองนะคะ สำหรับชิ้นเล็กนะคะ เกรนผ้า สามารถวางได้ตามต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ตรงเกณฑ์เฉลียงนะคะ ตามแต่เราต้องการลายเนื้อผ้านะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายสันทบนะคะ ตัวหมวกด้านบนด้านใหญ่ก็วางเป็นไหนก็ได้นะคะ ตามต้องการเลยค่ะ